สุขกับผมครับสวัสดีครับวันนี้ก็ วัยรุ่นเซ็งเป็ด นอนดีกว่า จริงด้วยสิวันนี้จะมีนี่รูสเตอร์แล้วก็จะซีซั่น รู้ความใจกับผมแล้วใช่ไหมครับ ดูมันทำทุกทีดาบทีไรไม่เห็นเคยจะได้เลย God damn it ลุยกันต่อเหอะ ต้องหาแถวๆนี้เคฟที่มันดีๆยกเว้นในลาวินที่เราเคยเจอตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะ อร่อยเนอะ อุ๊ยนู่นไง นู่นไง <laughs> โทยจะอีคริสต์มาสเลยอ่ะเพราะว่าดูสิอยู่ตั้งไกล เดี๋ยวเฮ้ย อ๋อคอฟฟินิตี้ดูสิกับทำไมกับผมเห็นในใต้น้ำได้อย่างชัดเจน โอเคดีมากเลยนะ กลายเป็นว่า Aqua Affinity ของฉันนี่ ประโยชน์ต่อฉันมากเลย ต้องขอบใจมันด้วยนะ Shit Holy very Shiitake ไม่หาในกินด้วยนะอยากจะพูด ต้องรีบหิวอะต้องรีบไปหาอาหารด้วยทอยเวอร์ชัน 3.0 เด้อ วันนี้มีทริปในการฆ่าหมู เยอะแยะเลย เอามาเสนอหมูของฉันน่ะ ไอ้ ดูนี่สิเห็นว่าเป็นไง Die straight away โอเค ใช่ว่าแกก็จะรอดไฟอุ๊ย เย่เฮ้ย ข้างท้ายนี้มัน โอ้โหในที่สุดเขาก็เจอแล้ว เคฟ ที่ถูกแฝงตัวอยู่ตั้งหลายปีหลายชาติหวัดดีจ้า โอ้ยเขาเกลียดอยู่อีกแล้วนะ อาริแค ช่วงนี้ผมว่าน่าจะต้องตายนะ ใช้ KILLQ Enter Respawn โอเคนะครับ วันนี้เราก็ต้องมา ทำงาน อุ๊ย สุดยอดมากเลยอ่ะ เยอะจะไปนะครับ แต่นี่มันมีอะไรอยู่บ้างไหม ไอ้ เออเฮ้อเฮ้อ สุดยอด เกมโหมดนะเจ๊ จิ้วจิ้วอย่าทำตามนะ อ้าว แล้วเหรอ เออก็ดีนะรู้สึกเร็ว เดี๋ยวเฮ้ย ฮะ ฮะฮะ ใช่เหรอ อ่ะไม่ใช่เป็นของเราเป็นแบบนี้เหรอ คุณโชคดีเลยนะ เอาละ นี่น่ะ จะเป็นเชลเตอร์ เจ้าเดียว เพื่อจะเจอ efficiency วันนั้นได้ไหนก็นั้นแหละ เออ ก็ดีเนอะ ความยาวมันไม่เป็นที่สำคัญ มันสำคัญอยู่ที่ดวงของเรา เป้งเป้งเป้ง ดุย เชลเตอร์เหรอ เออ แล้วก็จากนั้นมาก็ขอ crafting table เว้ย วางใต้นี้ อันนี้น่ะคุณจะเป็นของเจ้าพวก เจอธรรมดานะ เจอธรรมดาก็ต้องการ bed ใช่ไหม หรือว่าควรจะทำดี เอ๊ะ หรือว่าผมควรทำดี เอ๊ะ หรือว่าควรทำดี เอ๊ะ ไม่รู้ เอามี bed อยู่ด้วยดีกว่า เออ perfect เลย ก็แต่ถามจริงเหอะ เจอที่มันต้องการนอนด้วยเหรอ ต้องการเช็ดอีกเช็ดหนึ่ง อ๋อนะ เออ เราก็มี crafting table อยู่กันเนาะ เออ ทำไมไม่ทำ เออ เออ เอามันเถอะ เอ้ย ลืม ช่างมันนะ โอเค ก็ยังดีเนอะ ต่อไปก็คือ นี่ แป๊บนะ โอ้โห ใกล้หมดอีกแล้ว แล้วเนี่ย ดีใจด้วยนะครับ ข้างบนนี้นี่น่าจะเอาไปอะไรที่มันดูดีดูดีอย่างเช่น carpet เออ carpet เออ วูเนี่ยนะ ตูต้องไปฆ่าแกะอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เออ แล้วทำไมตูไม่เอาอะไรเอาไปเลย กินข้าวก่อน วีไม่ได้อยู่ในนี้เหรอ เออเดี๋ยว เจอแล้ววี นอกจากแค่นี้เองเหรอเนี่ย ได้มาแล้ว เก็บโคเข้าไป เก็บไอรอน เก็บสตริง เก็บ ทุกอย่างที่เก็บได้อะ แต่ว่าตอนนั้นเราต้องการอะไรหนอ อ๋อ ตอนนั้นต้องการนี่ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วไอรอนของเราอะต้องการสัก2อัน เอาวันนะครับ เป็นเฮลเมตที่สำคัญมาก โอเค ดูไป เอาละ ฟรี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 คอฟฟี่คอฟฟี่คอฟฟี่เอาละ สักเป็นวันอีกเลย โอเค อะ นี่มันใช่เคบอกควายไหมเนี่ย เฮ้ย นี่เหมือนว่าจะไม่ใช่เคบอกควายแต่รู้สึกเหมือนใครจะเป็นคนขุด รู้ว่าไม่ใช่ผมแน่นอนอะ วันนี้ยังไม่ค่อยต้องการหรอกเอ้ย เอ้ย ส่วนแกน่ะขออ้ายมีเสียอยู่ดี ไอ้ กูหมันไส้ ไอ้ กูหมันไส้ พวกเจ้าจงสัญญาต่อหน้าพิธีการแต่งงานครั้งนี้ <laughs> ยี่น่าอยากอ่ะไม่คือแกจะต้องโดน ตัดขนต่อไปอีกเอา เอาละโอ๊ต โอ๊ตออก <laughs> คือ เอาแค่บูธรรมดาก็พอ นี่ไง วางวูไว้ Oh, ouch. What is attacking me? Sir, ouch, ouch, ouch. Hey, you! What's wrong? Okay. เฮ้ย อุ้ย เกือบตกแล้ว เอาละ น่าจะพอละ โอ้โห นี่น่าจะช่วยเหลือง่ายมาก ขาดอีก3วู ไปสถานที่ที่เราสามารถพึ่งพาได้มากที่สุด ตามมาหาแกะ ไม่ต้องตามอะครับ ตรงนี้เลย What the hell? โอเค เฮ้ย เอาละ เราต้องใช้แค่นี้ มันเบกกี้3พาตัวแกะนั่นมา พาตัวแกะนั่นมาซะดีๆ เฮ้ย เห็นไหม อี เห็นหรือยังอ่ะของหัวของฉัน เฮียรีสักเกอร์ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย Please, please, please. Hey, you, that is your house, okay? อุตส่าห์สร้างมาแทบตาย โอเคนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออ ล็อกบ้านด้วย เอ้ย ทำไมโกรธเหรอ shit แต่มันต้องด้วยเหรอ อ่ะน่าล้อเล่นนะ โอเค ต่อไปนะต้องใช้วีดด้วยความจำเป็นแล้ว แปลดีกว่า ต่อไปนี้คือ โอเค 64 41 ต่อไปคือ melon seed 1 2 3 4 5ต่ออีก pumpkin อีกหนึ่งอยู่ไหน pumpkin pumpkin จ๋าอยู่ไหนอยู่นี่เอง เอาเทอร์โบ 1 2แค่หมูก็พอมั้ง โอเคแล้วนะ ต่อจากนั้นมาเราก็ต้อง แต่ bucket of lava ขอจบคลิปกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย